มาจนได้211กรุงเทพหัวลำโพงตะพานหิน เกือบมาถ่ายไม่ทันอีกแล้วผมอะ โถเว้ย เมื่อวานก็เกือบถ่ายไม่ทันแล้วผมอะ สับตีนแตกเลยครับ GA 4540 รถธรรมดาครับ109ตอนนี้กำลังจี้มานะฮะรถล่าช้ามาไม่เยอะมาก
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสง
มีตั๋วเชิญขึ้นครับ
ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมแสงกรุณาขบวนรถ โปรดนำสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมานำลงให้เป็นที่เรียบร้อย
มีตั๋วเชิญขึ้นฮะ211
ขบวนรถที่จอดที่ใช้นั้นเป็นขบวนรถธรรมดาได้ขึ้นขบวนที่211
ตอนนี้109กำลังจี้มานะครับ
หลังส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีตะพานหิน
รถล่าช้า มาไม่เยอะมาก นะครับ109ล่าช้ามาประมาณแค่ 11 นาทีเอง
ผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารที่กรุณาโปรดนำสิ่งของสัมภาระนำขึ้นขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยค่ะ
นะครับ โอเค
ขบวนรถที่ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี วังกาบ บางมูลนากหอไก่
เราจะไปจอดที่ วังกาบบางมะนาวหอไกลนนทขบ
นนตะโขบตะพานหินเป็นสถานีปลายทางค่ะ
และไปสุดที่สถานีรถไฟตะพานหินนะครับ ตอนนี้109น่าจะผ่านทับกิจมาแล้ว นะครับ ตอนนี้ย้ำนะว่า109น่าจะผ่านทับกิจมาแล้ว นะครับวันนี้109ล่าช้ามาไม่เยอะมากแค่11นาทีเองเดี๋ยวรอดูกัน นะครับตอนนี้รถอยู่ข้างหลังนะกำลังจี้มา โอเคครับ ไป